สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เพื่อนที่กำลังจะเข้ามาทุกท่านนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้มอคค่าคุณย่านะคะ เข้าสวนค่ะ ไปเก็บมะกอกนามาค่ะ เพื่อนๆคะใหม่ๆสดๆจากต้นเลยนะคะ คือเขาสุกแล้วนะคะเขาก็เลยหล่นลงมานะคะ เพื่อนๆคะนี่นะคะ เป็นมะกอกหล่นนะคะ ไม่ใช่ส้มหล่นนะคะเพื่อนๆคะมะกอกนานี่นะคะ รสชาติของเขาจะดีมากเลยนะคะเพื่อนๆคะรสชาติของเขาจะเฉพาะตัวนะคะ จะออกเปรี้ยวแล้วก็หวานนะคะ กลมกล่อมนะคะเพื่อนๆคะ อร่อยมากเลยทำน้ำพริกมะกอกนานี่โอ้โหแซ่บมากเลยนะคะเพื่อนๆคะเป็นของดีมีประโยชน์นะคะ รสชาติเฉพาะตัวนะคะ เปรี้ยวอมหวานนะคะ แต่เปรี้ยวมากกว่านะคะ จะอร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ ก็เลยเอาของดีมีประโยชน์มาฝากนะคะเพื่อนๆคะบ้านมอค่าคุณย่ามีเยอะนะคะเขาก็จะร่วงหล่นลงมาแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มร่วงลงมาเยอะแล้วนะคะ เพื่อนๆคะจะเป็นส้มหล่นนะคะอ๋อไม่ใช่ค่ะ เป็นมะกอกหล่นนะคะ เพื่อนๆคะมะกอกนานะคะเนี่ยรูปร่างของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยสุกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะออกสีเหลืองหน่อยนะคะ รับรองว่าอร่อยมากเลยค่ะ สามารถเอาไปทำกับข้าวได้หลายอย่างเลยนะคะ เวลาเราต้มนะคะ ต้มปลาร้าแบบนี้ค่ะ ต้มโคล้งแบบนี้นะคะ เราก็สามารถนะคะ เอามะกอกนามิกของเราลงไปให้เป็นความเปรี้ยวได้เลยนะคะ จะเปรี้ยวอมหวานนะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆคะก็เลยเอาของดีมีประโยชน์มาฝาก แล้วก็อยากแบ่งปันด้วยค่ะ FC ที่อยู่ใกล้นะคะ มาเก็บได้จากต้นเลยนะคะ มอคค่าคุณย่าจะช่วยเก็บนะคะ เพื่อนๆคะทุกเช้าเขาก็ จะหล่นลงมาแบบนี้นะคะ เป็นมะกอกหล่นนะคะ เพื่อนๆคะไม่ใช่ส้มหล่นนะคะมะกอกนาค่ะแซ่บมากเลยค่ะ หอมเฉพาะตัวค่ะ เวลาได้กลิ่นของมะกอกนั้นจะรู้สึกหิวเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เลยเอาของดีมีประโยชน์นะคะ มาฝากค่ะแซ่บๆเลยนะคะ เปรี้ยวจี๊ดไม่ถึงกับจี๊ดมากเดี๋ยวก็อมหวานหน่อยนึงรับรองว่าอร่อยนะคะ ลองชิมดูนะคะ ถ้าใครที่ไม่เคยทาน ลองไปหามาทานดูนะคะ หน้านี้จะออกเยอะแล้วนะคะ เพื่อนๆคะเขาจะเริ่มร่วงเริ่มหล่นลงมาแล้วนะคะ มีเยอะค่ะ ตามท้องนาก็ต้นของเขาจะเป็นลักษณะต้นสูงนะคะ ใบเกลี้ยงๆนะคะ ต้นสูงนะคะ สูงมากเลยประมาณ 20 เมตรได้นะคะ เพื่อนๆคะนะคะ ใบของเขาก็สามารถรับประทานได้นะคะ ใบของมะกอกนี่นะคะ สามารถทานกับ กับเป็นผักเชียงได้กับทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลาบเป็นลาบเป็นอะไรที่เราชอบนะคะ มาทำน้ำพริกมะกอกกันนะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้มีของดีมีประโยชน์มาฝาก แล้วที่สำคัญอยากแบ่งปันนะคะเพื่อนๆค่ะบ้านมอคค่าคุณย่ามีเยอะเลยค่ะ แต่จะต้องไปลึกหน่อยนะคะก็ตรงที่มีต้นมะกอกนี่ก็จะเดินไกลหน่อยนะคะอยู่หัวสวนเลยนะคะก็เรียกว่าอยู่หัวไร่ปลายนานะคะแต่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ปลายนาเป็นปลายสวนค่ะเพื่อนๆค่ะ อยากแบ่งปันนะคะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้มีของดีมีประโยชน์มาฝากสั้นๆนะคะคือมะกอกนารสชาติเปรี้ยวอมหวานแซ่บๆนะคะเพื่อนๆค่ะขอบคุณนะคะที่มารับชมรับฟังให้จนจบขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆการรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะอย่าลืมมาเก็บมะกอกนะคะสวัสดีค่ะ